สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังมากมายอีกเช่นเคยค่ะเรื่องราวแรกนะคะทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะได้มอบหมายให้นางจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวเปิดงานพร้อมกับมอบรางวัล Bangkok Pride Award 2025 นะคะโดยมีทางด้านของนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางยุติกาอิสรางกูลณอยุธยารองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนางสาววราพันธ์ชัยชนะสิริรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลนายภัทระเลิศสุกิตติวงศา Creative Director จาก Yellow Channel และผู้ก่อตั้ง Drunk Bangkok นายอัญชุมาพรประธานและผู้ก่อตั้งบริษัทนฤมิตพายจำกัดในฐานะผู้จัดงาน Bangkok Pride และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้เข้าร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะโดยทางด้านของนางสาวจิราพรนะคะก็ได้กล่าวว่าได้รับมอบหมายจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะให้เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล Bangkok Pride Award ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงาน Bangkok Pride Festival 2025 การจัดงานที่ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้นะคะก็ ไม่ได้เป็นแค่เพียงการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะแต่ในครั้งนี้นะคะก็ได้เป็นที่ร่วมกันจารึกประวัติศาสตร์แห่งความหวังแห่งศักดิ์ศรีและก็เป็นการยืนยันตัวตนของทุกชีวิตที่ดำรงอยู่อย่างเท่าเทียมนะคะทำเนียบรัฐบาลนะคะก็ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ประวัติศาสตร์เป็นสถานที่ที่รัฐบาลนั้นใช้ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆรวมไปถึงนโยบายด้านความเท่าเทียมทางเพศจนสามารถทำให้พรบสมรสเท่าเทียมประสบความสำเร็จอีกด้วยนั่นเองค่ะรางวัล Bangkok Pride Award นะคะก็ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องหมายของการยกย่องบุคคลแต่ว่าองค์กรที่ได้อุทิศตนให้การสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังคงเป็นการยืนยันถึงคุณค่านะคะรวมไปถึงการมีอยู่การต่อสู้และความฝันที่เป็นจริงของบุคคลที่กล้าที่จะเดินบนเส้นทางที่ไม่เคยมีอยู่ที่ได้ปูเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะโดยทางด้านของนางสาวจิราพรนะคะก็ได้กล่าวต่ออีกว่ารางวัล Bangkok Pride Award ในปีนี้นะคะผู้ที่ร่วมโหวตหลายสิบล้านคนทั่วโลกนะคะดังนั้นนะคะไม่ใช่เพียงตัวเลขนะคะที่ชี้วัดถึงความนิยม ว่าเป็นตัวเลขที่แสดงให้เห็นว่าสายตาของคนทั่วโลกกำลังจับจ้องมาที่ประเทศไทย พลังของการมีส่วนร่วมนะคะ ที่จะเป็นการส่งสัญญาณว่าโลกกำลังให้ความหวังกับประเทศนี้ว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพ ที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของสิทธิมนุษยชน ความเท่าเทียม ความยุติธรรมในระดับภูมิภาค หรือแม้แต่ในระดับโลกได้ในอนาคตอีกด้วยนั่นเองนะคะโดยรางวัลนี้นะคะก็ไม่ได้เป็นเพียงรางวัลที่มอบให้กับทุกคนที่เคยทำงานเพื่อความเปลี่ยนแปลงเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการส่งต่อสังคมแห่งโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ ในฐานะตัวแทนของนายกรัฐมนตรีและตัวแทนของภาครัฐ ขอยืนยันว่าความหลากหลายทางเพศไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นต้องทำร่วมกันนะคะ เป็นเรื่องของรากฐานประชาธิปไตยรวมทั้งความเป็นมนุษย์ ทุกคนต้องเดินหน้าต่อไปด้วยกันนะคะ เคียงข้างไปด้วยกัน โดยไม่ปล่อยให้ใครนั้นอยู่ข้างหลัง ครั้งนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่าน ถือว่าทุกท่านนั้นเป็นตัวแทนในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคม ขอให้ร่วมมือกันสร้างสังคมที่มีหัวใจ สร้างสังคมที่เข้าอกเข้าใจกัน ขอให้ผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ร่วมกันทำงานส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังนะคะ พร้อมกับขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ได้ทำงานหนักร่วมกัน ช่วยกันสร้างสังคมที่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มีความเท่าเทียมกันที่เป็นแสงสว่างที่ส่องทางของอนาคตให้กับคนไทยทุกคนอีกด้วยนั่นเองนะคะจากนั้นนะคะทางด้านของนางสาวจิราพรนะคะ ก็ได้มอบรางวัล Bangkok Pride Award 2025 ให้กับบุคคลและก็องค์กรต่างๆจำนวนทั้งสิ้น 11 สาขานะคะ ก็ประกอบไปด้วย 1 สาขาธุรกิจ 2 สาขามวลชน 3 สาขาวัฒนธรรม 4 สาขาสังคม 5 สาขารณรงค์เคลื่อนไหว 6 สาขา Content Creator นะคะ 7 สาขานักแสดง 8 สาขาซีรีส์และภาพยนตร์ 9 สาขาดนตรี 10 สาขา Dark Entertainment นะคะ และ 11 ค่ะ นั่นก็คือสาขาการเมืองอีกด้วยนั่นเองนะคะ ทั้งนี้นะคะ Bangkok Pride Award 2025 นะคะ เป็นรางวัลที่มุ่งหวังต่อการสร้างวัฒนธรรมใหม่ของการยกย่องเชิดชู แล้วก็ให้คุณค่ากับคนที่ผลักดันสังคมให้ก้าวหน้า เป็นส่วนที่ช่วยสนับสนุนให้กับทุกภาคส่วนนั้นตระหนักถึงความสำคัญของความเท่าเทียมทางเพศ และร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทย ให้เป็นศูนย์กลางของสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพทางเพศในระดับโลกอีกด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานเทศกาลเฉลิมฉลองในเดือน Pride ให้กับเครือข่าย Pride City Network ในจังหวัดต่างๆ เพื่อปักหมุด Pride Festival ทั่วประเทศอีกด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวงดีนะคะก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำผิวดินที่จังหวัดเชียงรายนะคะเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกนะคะว่า ตั้งแต่ที่มีข่าวสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกนะคะเมื่อเดือนเมษายน 2518 ที่ผ่านมานะคะรัฐบาลก็ได้ติดตามข่าวมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะคะซึ่งทางด้านของนายประเสริฐนะคะก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้แก้ไขปัญหาในเรื่องนี้เราก็ได้มีการทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาได้มีการมอบหมายและก็สั่งการให้ในหลากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าไปติดตามความคืบหน้าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำในแม่น้ำกกอีกด้วยนั่นเองนะคะโดยทางด้านของนายประเสริฐนะคะได้กล่าวว่าได้รับมอบหมายให้กรมควบคุมมลพิษทำการตรวจคุณภาพน้ำทุกอาทิตย์นะคะและก็ได้ประสานงานกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในด้านของการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านเรื่องนี้นะคะมีความละเอียดอ่อนเนื่องจากเรานั้นต้องมีความแน่ใจและมีหลักฐานมากพอทางกรมแผนที่ทหารจิสด้านะคะแล้วก็กรมควบคุมมลพิษนะคะก็จะร่วมกันตรวจสอบและก็หาหลักฐานนะคะตอนนี้เรามีข้อมูลที่พร้อมที่จะเจรจาหารือแล้วนะคะพร้อมกับมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจระดับสารพิษของคนในพื้นที่นะคะรวมไปถึงการตรวจปัสสาวะแล้วก็ตรวจสารพิษในสัตว์น้ำแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆนะคะซึ่งปัจจุบันพบว่าก็ยังมีอยู่ในระดับที่เป็นปกติส่วนสถานการณ์ค่าสารหนูในปัจจุบันนั้นนะคะพบว่าสูงเกินค่ามาตรฐานในจุดบริเวณชายแดนไทยพม่านะคะตั้งแต่บริเวณท่าตอนจนถึงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะแต่ที่น่าสนใจก็คือหลังจากน้ำนะคะผ่านมาแล้วสารหนูก็มีปริมาณลดลงแล้วก็เป็นปกติอย่างไรก็ตามนะคะระดับสารหนูในระดับพื้นที่นะคะพี่น้องประชาชนก็ยังไม่ควรนำมาอุปโภคบริโภคโดยตรงควรมีกระบวนการในการปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อนนะคะแต่ในส่วนของการด้านเกษตรนะคะสามารถใช้รถหรือว่าปลูกพืชได้และน้ำในแหล่งน้ำยังไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ ในส่วนของน้ำประปานะคะจากข้อมูลที่ได้รับรายงานในการประปาส่วนภูมิภาคนะคะขอยืนยันว่าไม่พบสารใดๆนะคะที่เกินค่ามาตรฐานขอให้ทุกคนใช้ได้อย่างมั่นใจในกรณีที่พบปลาที่ป่วยเป็นโรคนะคะจากข้อมูลที่ได้รับรายงานจากทางประมงจังหวัดและกรมอนามัยได้ทำการตรวจสอบแล้วนะคะพบว่าพยาธิใบไม้และแบคทีเรียแต่ว่าไม่พบสารหนูนะคะเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลและขอให้พี่น้องประชาชนนั้นรับฟังข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐและขอความร่วมมือนะคะจากทุกคนนะคะไม่นำเรื่องที่ไม่เป็นความจริงมาเผยแพร่นะคะเพราะอาจจะทำให้เสียภาพลักษณ์ของประเทศได้นั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายประเสริฐนะคะได้กล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้นะคะก็ได้มีการกำหนดมาตรการที่สำคัญในหลากหลายด้านนั่นเองนะคะทั้งในด้านของการเฝ้าระวังมาตรการเชิงรุกแล้วก็แผนการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านค่ะในส่วนของมาตรการเฝ้าระวังได้สั่งการให้มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำดิบน้ำประปาตะกอนดินสัตว์น้ำสัตว์หน้าดินรวมไปถึงระดับสารพิษในร่างกายของพี่น้องประชาชนในเขตอย่างต่อเนื่องได้มีการเสนอให้ใช้ Rapid Test นะคะซึ่งก็จะเห็นผลเร็วนะคะแล้วก็สามารถตรวจได้ทุกวันค่ะแล้วก็มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนรับทราบอย่างต่อเนื่องนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้สั่งการให้ตรวจสอบผลผลิตทางการเกษตรเพื่อที่จะแจ้งเตือนให้กับผู้บริโภคทราบอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงการติดตั้ง CCTV เฝ้าระวังคุณภาพน้ำและแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะคะเมื่อมีความขุ่นเกินค่ามาตรฐานนั่นเองค่ะแล้วก็งดกิจกรรมทางน้ำนะคะที่สัมผัสน้ำโดยตรงโดยให้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าขึ้นโดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นหัวหน้าศูนย์นะคะเพื่อที่จะประสานงานกันระหว่างจังหวัดและส่วนกลางเพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างทันท่วงทีทั้งในด้านของการเฝ้าระวังการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่และการทำการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบข่าวที่มาจากทางการและไม่คลาดเคลื่อนอีกด้วยนั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของมาตรการเชิงรุกนะคะก็ได้สั่งการให้มีการศึกษาและก็สร้างระบบดักตะกอนในแม่น้ำกกโดยใช้ระยะสั้นอาจจะเป็นการขุดเป็นหลุมดักตะกอนและในระยะยาวนะคะก็จะมีการศึกษาในเรื่องของการสร้างฝายดักตะกอนหรือทำเป็นแก้มลิงที่มีพืชลอยน้ำพร้อมกับให้มีการขุดตะกอนในลำน้ำไปจำกัดและก็การปรับปรุงและควบคุมการผลิตน้ำประปาและจัดเตรียมน้ำสะอาดไว้แจกจ่ายในกรณีที่จำเป็นโดยได้เตรียมน้ำสะอาดไว้ให้กับพี่น้องประชาชนใช้ในกรณีที่จำเป็นและก็เตรียมแหล่งน้ำดิบอื่นเพื่อที่จะทดแทนการใช้น้ำจากแม่น้ำกกในอนาคตอีกด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับแผนในการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็ได้มีการเริ่มเจรจาในหลายระดับไปแล้วนะคะทั้งในด้านของความร่วมมือตามแนวชายแดนรวมไปถึงกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างกรอบ MRC และอื่นๆนะคะซึ่งก็ได้มีการสื่อสารไปยังประเทศที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งอย่างไรก็ดีนะคะก็เพื่อที่จะเร่งรัดกระบวนการเจรจานี้นะคะคิดว่าจำเป็นต้องมีการหารือในระดับรัฐบาลนะคะก่อนหน้านี้นะคะก็ได้ประสานกับทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศนะคะให้ประสานไปยังประเทศเมียนมาซึ่งทางประเทศเมียนมานั้นก็ได้ตอบรับมาว่ายินดีที่จะให้ความร่วมมืออีกด้วยนั่นเองค่ะซึ่งทางด้านของนายประเสริฐนะคะก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าการประชุมในครั้งนี้นะคะได้ประชุมเห็นชอบให้มีการแต่งตั้งคณะทำงานประสานความร่วมมือระหว่างประเทศและก็เมื่อได้กำหนดวันแล้วนะคะก็จะเป็นหัวหน้าในการเดินทางไปเพื่อให้มีการร่วมกันตรวจสอบและก็หาแนวทางในการแก้ไขปัญหารวมไปถึงความรู้ในด้านการทำเหมืองแร่ที่ถูกต้องและการให้ความรู้ด้านสุขภาพกับประชาชนในพื้นที่เมียนมาอีกด้วยนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทย กำหนดจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 51 ปีพุทธศักราช 2568 มีชื่อชุดการแสดงว่า Sea of Love ในวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน และวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 19:30 น. ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการแสดงและร่วมสมทบทุน โดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทย ทั้งนี้ผู้บริจาคสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน